ก่อนหน้าที่เราจะรับโครงการนี้ก่อนที่เราจะทำวิจัย เราก็มองเห็นอะไรบางอย่างในชุมชนที่มันแบบเฮ้ยทำไมนั่งดื่มกันทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราได้เครื่องมือไปสัมภาษณ์ เราก็เลยตั้งเป้าไว้เลยว่าเราอยากรู้ข้อมูลของพวกเขาเหล่านั้นมันจะเป็นยังไงบ้าง
มันไม่ได้มองถึงเรื่อง เหล้าอย่างเดียวนะครับสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าเอ้ยคนงานอ่ะดื่มสุราเพราะอะไรแล้วเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าพูดรวมๆมันก็มีทั้งครอบครัวเนาะแต่ละครอบครัวก็มีปัญหาของแต่ละครอบครัว
ความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจนะครับว่าเกษตรกร มีหนี้สิน
ความเครียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวกผลกระทบที่จะเกิดจากน้ำท่วม เรื่องค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอ เรื่องการเกษตรอะไรพวกนี้ต่างๆ
บ้านสันโป่งเองค่ะ ได้รับผลกระทบจากการที่เป็นปัญหาสุขภาพจิต อันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ในการคิดฆ่าตัวตายค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นก็คือจากการดื่มแอลกอฮอล์เป็นหลักเนี่ยค่ะ
พี่คิดว่าทุกคนน่ะส่วนใหญ่เขาจะรู้เลยเนาะเรื่องของปัจจัยเสี่ยงจากพวกเหล่านี้ เพียงแต่ว่าการรณรงค์การส่งเสริมการป้องกันอย่างเงี้ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาจริงเอาจังขนาดไหนอ่ะ
ก็ค่อนข้างยากถ้าพูดถึงแอลกอฮอล์นี่เดินหนีกันเลยเพราะคนที่กินเขาก็ถ้าเราไปรณรงค์บอกไม่ต้องไม่ต้องกูกินกูกินอยู่แล้วไม่ต้องมาบอกให้กูหยุดกินเราก็แค่อยากจะนำเสนอเฉยๆว่าละถ้าเมาแล้วมันเป็นยังไงแล้วก็พอเมาแล้วปุ๊บมันเกิดอะไรกับตัวเขาบ้างแล้วคนรอบข้างบ้าง
ทีเนี้ยน้องผู้หญิงที่เก็บข้อมูลนะคะเขาปั่นจักรยานผ่านเนาะเขาก็เลยมาบอกว่ารู้สึกได้ละว่าตรงไหนในชุมชนที่ ไม่ปลอดภัยแล้วก็เป็นจุดเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเด็กประถมอ่ะ เขาไม่ทำการบ้านส่งครูเลยสักวันเลยทั้งๆที่เขาก็ไม่ใช่เด็กดื้อเด็กอะไรนะแต่พอครูให้เขียนเรียงความเขาบอกว่าที่เขาไม่ทำการบ้านส่งครูเพราะว่าเขาไม่มีสมาธิในการทำพ่อแม่เขาดื่มเหล้าก็ทะเลาะกันทุกวันแล้วก็เขาแบบไม่มีจิตใจในการทำมันก็ส่งผลนะเนาะ
ปัญหาไม่ใช่ว่าเกิดจากผู้ที่ดื่มนะคะ แต่ปัญหาเกิดจากองค์รวม แล้วเราจะมาหาวิธีแก้ไขกันยังไงอะค่ะ ก็คือมาฟังความคิดเห็นหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ด้าน เพื่อที่จะขับเคลื่อนแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราเคาะด้านจิตวิทยาได้อสมรพสตจะรู้ว่าเวลาเข้าหากลุ่มชาวบ้านที่ติดแอลกอฮอล์ติดเหล้าควรจะสื่อสารแบบไหนให้มันรู้สึกวินวินให้เขาไม่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเป็นจุดดำของชุมชน
คืออันเดิมอะคิดว่ามันละเอียดอ่อนมากแล้วเราไปแตะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยสร้างวิถีใหม่ขึ้นมาเลย ก็คุยกันว่าเราจะสร้างยังไงดีให้พื้นที่ตรงนี้มันรองรับทุกคนแสดงเห็นถึงแบบศักยภาพของการไม่ดื่มแต่ก็ชุมชนก็มีประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะในงานวัฒนธรรมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าอยากสร้างให้เป็นพื้นที่ในการเล่นในการกินพื้นที่กิจกรรมอะค่ะที่ทำให้คนทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ดื่มหรือคนที่ไม่ดื่มอย่างเงี้ยค่ะให้ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วม ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ใครอยากทำอะไรอยากเรียนรู้อะไรอยากลองอะไรก็สามารถเข้าถึงได้เนาะ
พี่ก็อยากเห็นระบบนิเวศในชุมชนที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะดีขึ้นกว่าเดิมเนาะเพื่อเราจะได้มีพื้นที่ที่ปลอดภัยได้มีพื้นที่ที่เราได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกัน
มันไม่ใช่แค่พื้นที่สวนสาธารณะทั่วไปที่แบบมานั่งพักมานู่นนี่นั่นแต่มันจะต้องเป็นที่พึ่งของคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่ดื่มคนที่ไม่ดื่มคนที่พิการคนที่มีโรคประจำตัวคนที่เป็นผู้สูงอายุคนที่เป็นเด็ก มันควรจะมีพื้นที่ในหย่อมหนึ่งในหย่อมหนึ่งของพื้นที่ทั้งหมด
ก็คือ การจะขับเคลื่อนแล้วก็สำเร็จไปได้อะค่ะอังคิดว่าหลักๆเลยก็คือตัวเราก่อนที่เราจะเป็นแกนหลักในการที่นำชุมชนไปสู่ความสำเร็จ
ที่เป็นแกนนำของคนรุ่นใหม่เลยนะครับประมาณ10คนเพื่อผลักดันเรื่องแบบนี้ถามว่าแกนนำ เราดื่มสุราไหมก็ดื่มครับแต่ ระหว่างกระบวนการเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราพยายามทำให้เขาเข้าใจว่า อันนี้คือพิษภัยนะให้เขาตระหนักจากแกนก่อนเพื่อให้แกนเนี่ยสามารถถ่ายทอด สู่คนงานต่อได้
ผมว่า ทุกส่วนนะผมว่าทั้ง กลุ่มสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนะครับแล้วก็ ภาคการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจาก ที่ไม่เป็นธรรมนะครับแล้วก็ผู้นำในท้องถิ่นเช่นผู้ใหญ่บ้านหรือพวกสบต.นายกต่างๆนะครับที่ต้องมา ช่วยหนุนเสริมขับเคลื่อนในจุดนี้นะครับ
แน่นอนครับจริงๆส่วนร่วมที่เราอยากได้คือทั้งหมด โลภนะดูโลภ <laughs> ส่วนร่วมที่เราอยากได้มันคือทั้งหมดจริงๆถามว่าอยากมีหน่วยงานไหนอยากทุกหน่วยงานครับทุกหน่วยงานแต่สตาร์ทเบื้องต้นก็คือหน่วยงานหลักในพื้นที่รวมถึงกลุ่มชุมชนในพื้นที่ที่จะต้องออกมาวิเคราะห์แล้วใช้ประโยชน์ด้วยกันเราไม่ได้จบทางสังคมสงเคราะห์ เรายังเข้าไม่ถึงคนที่เปราะบางจริงๆ แต่เราคาดหวังว่าการเชื่อมโยงเรากับหน่วยงานเรากับชุมชนและผลงานที่มันเกิดขึ้นมันจะทำให้คนที่อยู่ในหลืบในมุมมืดเนี้ย เริ่มวางใจเริ่มมีความหวังเริ่มขยับออกมาหาเราอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคือใช่พื้นที่ปลอดภัย เราต้องการทุกคนเราต้องการทุกคน